ไปไหมอีเหินไหม
เดี๋ยวเล็งเราเล็งตรงๆก่อนเล็งตรงๆก่อนเล็งตรงๆก่อน
เอ้ยไป
ตรงเล็งก่อนตรงดีตรงยังไม่ตรงเลย
เออ ไป
อุ้ย
อุ้ยเย็ด
อุ้ย
ทำได้ยังไง
ถ้ามีแต้มหนึ่งเต็มแล้วอะเมื่อกี้
เออ
เรา checkpoint ก็ค่อยเหินอันนี้เราเอาไงตรงเนี้ยเหรอจะเห็นตรงเนี้ยเหรอ
เออ
จริงเปล่า
ถ่ายอีกไหมถ่ายอีกไหมเผื่อแบบเล็งรอบให้มันเยอะๆเออ
เล็งรอบก่อนเล็งรอบก่อน
เออมันทำที่เหินมันทำที่เหินมาขนาดนี้ เออ
การทรงตัวนี่ถือว่าระดับแบบ
นี่ไง
เนี้ย
โอ้โห
ดูไว้เด็ก
ดูไว้เนี่ยเราล้มจนแบบมันไม่หลุดออกจากรถแล้วอ่ะ
ๆเราก็ตึงไปแล้วเนี่ยเราไม่เอาขารับหรืออะไรนะบอก
ตึง
คุณ
อ้า